สวัสดีเช้าวันพฤหัสที่ เก้า พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ วันนี้ก็เช่นเคยนะครับ มีชุดหวยฮานอยมาฝากแฟนๆ พี่ๆ น้องๆ นะครับ วันนี้ก็ได้มาเป็นชุดเหมือนเดิมนะครับ ก่อนรับชมก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ใช้ได้วันเดียวนะครับ วันต่อวัน ใช้ได้ทั้งสามรอบนะครับ พิเศษ ปกติ วี ไอ พี นะครับ ก่อนรับชมก็กดติดตามด้วยนะครับ มารับชมกันเลยครับ วันนี้เด็ดๆเลยนะครับ วันนี้ตัววิ่งให้หกกับสี่นะครับ เป็นตัววิ่งทั้งสามรอบเลยนะครับ นี่คือเป็นชุดนะครับ เอาสมุดปากกาจดไว้นะครับ นี่คือมาเป็นชุดไปกลับบนล่างเลยนะครับ มีค่ากับข้าวทุกวันแน่นอนครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ใช้วันต่อวันนะครับ พิเศษปกติ วี ไอ พี ไม่สนับสนุนการเล่นการพนันนะครับ เป็นแนวทางเปรียบเทียบ เดี๋ยววันหลังเจอกันใหม่ครับ ขอให้ทุกๆท่านโชคดีทุกๆคนเลยนะครับ